สวัสดีครับผมนายภานุวัฒน์ ทองเนื้อเก้ารหัสนักศึกษาหกแปดสองศูนย์ศูนย์สามสองสองครับเรียนอยู่คณะวิศวกรรมหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ครับ วันนี้จะมาทำตามคลิปที่สองนะครับ นั่นแหละนะครับเปิดโปรแกรม SolidWorks นะครับ กด Front Plane ครับ กดตรงนี้ครั้งนะครับ เลือกไปเลือกตรงนี้นะครับ เลือกไปที่เอ่อ corner corner direction นะครับ แล้วลากนะครับ กด Smart Dimension นะครับ มาใช้ความที่ห้าสิบนะครับ จากนั้นถูกนะครับ จากนั้นคลิก แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้นะครับ เลือกนะครับมันจะเท่ากันทุกด้านนะครับ จากนั้นนะครับเลือกเอ่อ corner rectangle นะครับ ไล่จากตรงนี้ลงมานะครับ อันนี้ใช้กด Smart Dimension นะครับ Smart Dimension นะครับ ความกว้างที่ สามสิบนะครับ ครับ ใช้ความยาวที่ ห้าสิบนะครับ จากนั้นคลิกที่ three point three point corner นะครับ มีลากมาเฉียงเฉียงนิดหนึ่งนะครับ แล้ว กดเอ่อ Smart Dimension นะครับ ใช้ความกว้างที่สามสิบนะครับ ใช้ความยาวที่ ห้าสิบครับ ไปคลิกคลิกเส้นนี้แล้วก็เส้นนี้นะครับ เพื่อจะสร้างความความหมายนะครับ เราจะใช้ที่หกสิบนะครับ นี่ครับ ต่อไปใช้เป็น three point corner rectangle นะครับ ลากมานะครับ แล้วก็กลางแบบนี้นะครับ กด Smart Dimension เหมือนกันครับ ใช้ความกว้างที่ ใช้ความกว้างที่สามสิบนะครับ ใช้ความยาวที่ห้าสิบเหมือนกันนะครับ จากนั้นใช้ พาราแกรมนะครับ ตัวนี้ลากมาให้ขนานกับเส้นด้านล่างนะครับ จากนั้นลากขึ้นแบบเฉียงๆจริงนะครับ มากำหนดความยาวนะครับ นี่ใช้ความยาว ก็กด Smart Dimension นะครับ เส้นนี้นะครับ ใช้ความกว้างที่สามสิบครับ เส้นด้านบนนะครับ ใช้ความยาวที่ห้าสิบครับ จากนั้นคลิกเส้นนี้แล้วก็เส้น ด้านล่างนะครับ เราใช้มุมองศาที่หกสิบนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ เอ้ยยังนะครับ ตรงนี้นะเอ่อกด Smart Dimension นะครับ คลิกเส้นนี้แล้วก็เส้นด้านข้างนะครับ เราจะใช้มุมองศาที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ อันนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ